ไม่ได้เจอกันหลายวันเจ้าก็เริ่มเรียกตัวเองว่าเราแล้ว ช่างทำให้ข้าต้องมองเจ้าใหม่จริงๆ
ครั้งก่อนที่เห็นเจ้ายังเป็นแม่ทัพน้อยเย่ผู้มีบารมี แค่ไม่กี่วัน เจ้าก็ดูโทรมลงไปเยอะเลย
ถ้าหากข้าฆ่าเจ้าตอนนี้หรือว่าจับเจ้ากลับไปสกุลเย่ของเราจะมีผลงานเพิ่ม
ถ้างั้นเจ้าก็ลองดูซิว่า อนาคตของเจ้าจะสดใสหรือว่ากษัตริย์แคว้นเซิ่งจะระแวงเจ้าที่มีผลงานสูงเกินนาย
วันหน้าจะดีหรือร้ายค่อยว่ากันแต่วันนี้ถ้าข้าฆ่าเจ้าถือเป็นการกำจัดภัยแผ่นดิน
เย่ชิงอุย ข้าเป็นตัวประกันอยู่แคว้นเซิ่งมานาน กษัตริย์แคว้นเซิ่งมีนิสัยขี้ระแวงไม่ไว้ใจคน สถานการณ์ของสกุลเย่อยู่ในขั้นวิกฤตนานแล้ว
ไม่ว่าฝ่าบาทให้อะไรล้วนเป็นพระคุณสกุลเย่เป็นราษฎรแคว้นเซิ่งคำพูดไม่กี่คำของเจ้าเปลี่ยนข้าไม่ได้หรอก
ก็จริง ทุกสิ่งทุกอย่างของสกุลเย่เขาล้วนเป็นคนมอบให้ หากมีเพียงสกุลเย่ที่ต้องกล้ำกลืนบ้างใช่ว่าเจ้าจะไม่สามารถฝืนทนได้ ทว่าใต้หล้าผืนนี้มีชาวบ้านอีกเท่าใดที่เป็นเหมือนข้าเมื่อครั้นเป็นเขยสกุลเย่ที่ไม่มีอะไรเลยได้เป็นเพียงลูกไก่ในกำมือกษัตริย์แคว้นเซิ่งไม่สนใจด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะเป็นหรือตายหากสกุลเย่พึงพอใจแต่เพียงเสพสุขปล่อยให้คนไร้ความสามารถและวิสัยทัศน์ผู้นี้อาละวาดต่อไปชีวิตของผู้คนใต้หล้ามีแต่จะลำบากยากเข็ญยิ่งขึ้น แม่ทัพเย่ ข้าเคยอ่านรายงานการรบที่เจียกวน ทุกครั้งที่มีสงครามเจ้าก็ล้วนนำทัพด้วยตนเอง ไม่มีทางปล่อยให้เหล่าทหารนำชีวิตไปทิ้งโดยเสียเปล่า ดังนั้นที่เจียกวนแห่งนี้จึงสามารถทำให้เหล่านักรบตั้งใจปักหลักอยู่ตรงนี้จนกลายเป็นเกราะกำบังของแคว้นเซิ่ง
พูดเรื่องพวกนี้จะมีประโยชน์อะไร การต่อสู้ระหว่างสองแคว้นข้าเป็นเพียงดาบในมือของผู้เป็นกษัตริย์
แม่ทัพดูถูกตนเองเกินไปแล้วสองแคว้นสู้รบ เป็นการปกครองแบบพานราชา หากแต่แม่ทัพเย่ ไม่ว่าจะความสามารถหรือจิตใจของเจ้า ล้วนสูงส่งกว่านั้นมากความเมตตาห่วงใยของเจ้าก็คือดาบแห่งคุณธรรม หากให้กษัตริย์ชั่วเป็นผู้ใช้ถือเป็นภัยต่อใต้หล้า แต่หากปกครองแบบธรรมราชา ใต้หล้าจึงจะสงบสุข เพียงแต่ไม่รู้ว่า สำหรับแม่ทัพแล้วชื่อเสียงและความซื่อสัตย์สำคัญกว่า หรือราษฎรสำคัญกว่ากันนะ
หวังเพียงใต้ล่าไร้ศึกสงครามอีกและสักวันจะสามารถรวมเป็นปึกแผ่น
เจียกวน
ท่านแม่ทัพ ราชสำนักตอบกลับมาเหมือนกับคราวก่อน กล่าวหาว่าเจกวนถูกยึด จะประหารสกุลเย่ทั้งตระกูลขอรับ
นี่คือป้ายหยกที่เกาจูประทานแก่สกุลเย่และเป็นสิ่งแสดงฐานะเจ้าบ้านสกุลเย่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่น วันนี้พ่อจะมอบมันให้เจ้า
เจ้าบ้าน
จงจำไว้ยอมตายดีกว่ายอมจำนนสละชีพเพื่อคุณธรรม หากไม่ใช่พระเจ้าฉลาดตั้งแต่ยังเด็กจนไม่อาจเก็บซ่อนความเก่งกาจได้พ่อก็หวังอยากให้เจ้าเป็นเหมือนพี่ใหญ่ของเจ้านั่งกินนอนกินอยู่ในจวนเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิตดีออกจะตาย ยายต้องเป็นวีรบุรุษอะไรนั่นให้ได้นะ
ท่านพ่อ การที่พี่ใหญ่ได้เป็นคนรวยสุขสบายได้เป็นโชคดีของเขา ตอนนี้ข้าได้รับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านแล้ว เช่นนั้นเรื่องของสกุลเย่ข้าจะแบกเอาไว้บนบ่าเองเรื่องของแคว้นเซิ่งหรือว่าเรื่องของใต้ล่าก็เช่นเดียวกัน
เราเพื่อนทหาร แม้ร่างกายนี้ถูกส่งสู่ดวงดาว แต่ดวงวิญญาณควรกลับคืน
มิงเย่ เจ้าอยู่ที่นี่เอง ยังไม่หายดี อย่าได้ตากลมจนเป็นหวัด
ขอบคุณยิ่งนัก
มิงเย่ จะต้องถ่อมตัวกับข้าไปทำไม เจ้าปกป้องสรรพสัตว์ทั้งสามโลก แต่ที่ข้าทำได้ก็คืออยู่เคียงข้างเจ้าเท่านั้น นี่ก็ดึกมากแล้ว เผ่ามารอาจจะมาโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้ ให้ข้าส่งเจ้ากลับตำหนักเถอะ
ไม่เป็นไร การสู้รบกันคราวนี้ ทหารสวรรค์บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากข้าอยากอยู่เงียบๆเพียงลำพัง
หมิง เย่ ที่แท้เจ้าก็มีนามว่าหมิงเย่ ความจริงแล้วเจ้าเป็นเทพแห่งสงคราม ไม่แปลกใจเลยที่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่รู้เหมือนกันว่าการสู้รบของข้างนอกเป็นยังไงบ้างแล้ว วันนี้เทพสงครามจะยังมาอีกไหมนะ
แดนมารบุกโจมตีรีบไปบอกเทพสงครามหมิงเย่
ดูนั่นสิเทพแห่งสงครามมาแล้ว